ครับ สวัสดีครับ มหาเฮงม่วนชื่น อ่า มาถามไทยครับอ่าหลังจากอ่าการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเมื่อวานนี่ครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อ่า ตามที่แอดมินลงให้เนาะ ก็มีเขา หลาย สำนักหลายอาจารย์อยู่เนาะครับเนาะอ่าผู้ใดมีโชคมีหมานบ่เนาะ ครับผม ก็ รับแรกครับอ่าผู้ที่เพิ่นเข่าแน่เนาะครับเพิ่นเข่า อ่า อ่าปูห้าเจ็ดแปดครับที่แอดมินลงให้เนาะอ่าเพิ่นวิ่งล่างหาเพิ่นว่าครับผม อ่ามีหาหนึ่ง หาสามครับ หาหนึ่งหาสาม ครับผม แล้วก็เจ็ดหนึ่งครับเพิ่นวิ่งครับเข่าของเพิ่นครับหาหนึ่งหนึ่งหาเนาะครับเนาะวิ่งล่าง วิ่งหาเพิ่นว่า บนเพิ่นให้เก้าหนึ่งสองกับสามเจ็ด อ่าเขาล่างของเพิ่นเนาะครับปูหาเจ็ดแปดเขาล่างนะครับเด้อ เขาล่างครับ อืม หาหนึ่งครับหนึ่งหาครับหาหนึ่งหนึ่งห้า เขาล่างครับปูหาเจ็ดแปดครับ เอา ผ่านไปครับสำนักนี้เนาะ ปูหาเจ็ดแปดเขาครับงวด งวด อ่า วันที่สิบเจ็ดเนาะเขาครับตามต่อผู้ใดที่เขามารับชม กดติดตามไว้ครับเพราะว่าแอดมินก็จะได้ไปหาปูเพิ่นคือเก่า ไปสุงวดครับ เขาครับงวดนี้ของเพิ่นกับเขางวดที่ผ่านมากับเขาครับ อ่า แล้วก็มีอ่า อ่า มีอ่า อีกปู ปูทองคำกับเขาแล้วครับเด้อ เอฟ ซี อ่ามีไผได้เบิ่งบ่เนาะครับปูทองคำครับปูทองคำงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ว่าแอดมินบ่ได้ลงข่าวให้เพิ่น แต่งวดนี้ อ่างวดวันที่สิบเจ็ดวันผ่านมาน่ะแอดมินลงให้เพิ่นกับเขาของเพิ่นครับเก้าหาเต็มๆครับ อ่าก็มีหมายเลขอ่าโทรเพิ่นหมายเลขบัญชีเพิ่นผู้ใดอยากผู้ใดมีโชคมีลาภอยากร่วมทำบุญนำเพิ่นเนาะครับเนาะอ่านี่ครับ นี่นะครับเนาะเก้าหาครับ เพิ่นก็มี ห้าหกหนึ่งครับห้าเจ็ดเก้าครับอ่าซับไปซับมาสามตัวเนาะอ่า ห้าหกศูนย์นะครับอืม ก็มีเก้าห้า มีเก้าสามครับปูทองคำเนาะอ่า เข้าอีกแล้วครับ อ่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเรื่องปูทองคำเนี่ยซับไปซับมาครับแต่ว่าหลายตัวแน่แต่ที่ที่เด่นชัดก็คือ เก้าห้าครับอ่านี่ครับ ชัดเจนบ่ครับเนาะปูทองคำครับ ปู่ทองคำตามต่อครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาครับมาตามต่อเนาะปู่ทองคำเข้ามาสองสำนักแล้วครับเนาะ ครับผม กดติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ ครับผม ต่อไป ปู่ทองคำเพิ่นกาเข่าครับงวดนี้เนาะ อ่า แล้วก็ปู่ห้าเจ็ดแปดกะเข่าครับ ติดตามไว้ครับเพราะว่าแอดมินก็จะได้ตามให้ งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ นำหาข่าวสารมาให้เนาะครับผมอ่า เมื่อวานเนี่ย แอดอ่าอันนี้เด้อครับวัดกุดแฮ วัดกุดแฮเขาตรงๆครับ วัดกุดแฮอาจารย์ที่วัดอยู่วัดจุมศรีเพิ่นสิย้ายไปอ่า จำพรรษาอยู่วัดกุดแฮครับเพิ่นสิไปสร้าง อ่าไปแปลงไปสร้างใหม่ครับอ่าอยู่วัดกุดแฮครับ เพิ่นไปได้เลขมาครับ อืม งวดว่างหันครับเอาตรงๆครับ เพิ่นให้สองหนึ่งเก้าห้าครับ เป็นงวดแรกเพิ่นทำพิธีขวาครับงวดแรกเด้อ อ่า มีผู้ใดโชคไผหมานำบ่ครับอ่า อย่าลืมติดตามครับ มี ช่องของมหาเฮง อ่า ช่องเดียวครับที่ไปทำข่าวเนาะอ่าเป็นวัดเพิ่นที่ไปอยู่ใหม่กะ บ่ทันได้มีผู้ใดเบิ่งหลายปานใดเนาะเสียดายเด้อ ผู้ใดถือผู้ใดมีโชคมีลาภอยากร่วมทำบุญก็ทักทักแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเด้อเพราะว่า วันที่สิบเก้าปู่เพิ่นสิแห่ปู่ เอ่อหุ่นปู่ชีพขาวเพิ่นสิย้ายไปอยู่วัดกุดแห่ครับ เพิ่นให้งวดแรกนะครับเด้อครับ สองหนึ่งกับเก้าห้าเข้าตรงๆนะครับเด้อ เอาครับผม จะพลาดเด็ดขาดครับต้องมีงวดสองงวดสามครับ คืองวดแรกครับเพิ่นขอโศกขอภูมิเจ้าที่เปิดภูมิ อ่าได้ตรงๆนะครับเด้อ วัดกุดแฮ ครับผม แล้วก็ ตาแสงทองครับตาแสงทองอ่าเก้าหาเพิ่นมักคักเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ต้นเพิ่นเห็นอยู่หน่วยบักพร้าว ที่ไปงานอยู่วัดกุดแฮนี่ล่ะเพิ่น เพิ่นเห็นอยู่หน่วยบักพร้าวเพิ่นเห็นของเพิ่นอยู่หน่วยบักพร้าวเนาะครับเพิ่นว่าแดงชัดเจนเลยเก้าหาตัวเดียวเพิ่นมั่นใจคักครับตาแสงทองอ่าพ่อเพิ่นมีเส้นมีหยังกะ ครับผมตาแสงทองก็อย่าพลาดเด็ดขาดครับแอดมินก็ติดตามต่อให้เพราะว่าแอดมินทำข่าวกับ พ่อแสงทองตลอดเนาะ แล้วก็แม่คู่หอมหวนครับ เก้าแปดสี่ครับ เก้าแปดสี่ครับ อ่า กับหกห้าครับเพิ่นฮ้องขึ้นว่าหกห้าหกห้าหกห้าครับ อืมหกห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ อ่า ขึ้นบนครับอ้าวผู้ใดมีโชคมีลาภก็ อย่าลืมครับ ทักแชท add ไลน์เข้ามาให้อยากร่วมทำบุญเนาะครับเนาะแจ้งจุดประสงค์เข้ามาหกห้า เก้าห้าครับ แล้วก็เป็นเลขพศพศที่แม่ครูเพิ่นจัดงานวันต้นปีหลังปีใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นสี่สิบเก้าปีอ่าเพิ่นเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้าแอดมินก็ลงให้เนาะสิบห้าครับสิบห้ากับสี่เก้าเนาะครับอ่าช่วงที่แอดมินเพิ่นที่เพิ่นล่ำอันอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับเนาะอ่าสิบห้าแล้วก็เพิ่นเพิ่นมา ปูชีพขาวมาประทับทรง วันวันที่สิบหกว่าหันครับเพิ่นให้หกห้าครับ ตัวเดียวครับหกห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วครับอืม เนาะครับชัดเจนเนาะครับเนาะเอา ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังครับอ่า ก็มีนี่แหละครับอ่าเขาอ่า แม่ครู่ กับเขาครับอืมได้ หนึ่งหากับเขาของเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ปูหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับอ่า ปูหนึ่งเจ็ดศูนย์ เขางวดที่สามเลยครับเด้อเขาเป็นงวดที่สามแล้วอืมเขาเป็นงวดที่สาม ครับผม ปูหนึ่งเจ็ดศูนย์ อ่าไปตั้งต้นคลิปอ่ะ เพิ่นให้อ่า สองสี่หนึ่งสี่ แล้วก็เก้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนาะครับเนาะแต่ว่าไปวันวันวันคู่วังหัน วันที่สิบหกอ่าล่าสุดครับเพิ่นให้แอดมินมาตัวนี้ครับแอดมินก็ลงสรุปข่าวเนาะสรุปหวยอยู่ อ่าเพิ่นให้เพิ่นวงให้เมืองเกิงนะครับหนึ่งหานี่ครับ เพิ่นวงให้เมืองเกิงครับ อ่าแอดมินเขียนไว้ เพิ่นก็ให้เพิ่นเด่นเก้า สี่หนึ่งครับ แล้วก็เพิ่นว่าให้นักตัวนี้กับตัวนี้ครับเพิ่นว่า เป็นงวดที่สามเลยครับเด้อ ปูหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับมาตามต่อจะพลาดเด็ดขาดครับ กดติดตามไว้ครับแอดมินที่ นำเสนอให้นะครับเนาะเอาอย่าพลาดอย่าพลาดครับขอบคุณหลายๆ อย่าลืมครับเพิ่นให้สามงวดงวดที่สามนะครับงวดแรกให้ อ่าเจ็ด ให้หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับออกเจ็ดศูนย์งวดที่สองให้หนึ่งหนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าครับงวดนี้ให้หนึ่งหาครับ อ่า เต็มเต็มครับนี่ครับ เขาครับงวดที่สามครับปูหนึ่งเจ็ดศูนย์เลยครับเด้อ อ่า สรุปแล้วก็คือผู้ใดอยากทำบุญอยากร่วมบุญนำหลวงปู่เพิ่นก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับระบุออกมาได้ครับ ครับผมแอดมินก็จะเป็นสะพานบุญเนาะครับครับสำหรับผู้มีโชคมีลาภนะครับเด้ออ่าผู้บ่มีก็รอติดตามไว้ครับงวดต่อไปครับ บ่มีหยังครับเด้อ แล้วก็ โค้งสุดท้ายครับที่แอดมินโทรไปถามพ่อจำเนาะ โทรไปถามพ่อจำอยู่ลำผู้ตา อ่าพ่อจำเพิ่นก็ให้มาครับ หนึ่งห้าเจ็ดครับนะกับเขาของเพิ่นครับซับไปซับมากับเขาอยู่ด้วยครับเด้อ ดอนปูตาหนึ่งห้าเจ็ดครับเห็นบ่ ครับผม หนึ่งห้าเจ็ดครับ ครับผมเอา ตามนั่นแหละครับนะเขา หลายสำนักอยู่นะครับเนาะอ่าพอได้ผู้ใด มีโชคมีลาภกะมันสิขึ้นอยู่กับดวงครับผู้ใด อ่าโชคมันกะแสดงความยินดีนำครับอ่าผู้ใดบ่ทันมีโชคมีลาภกะ ติดตามไว้ครับติดตามไว้แอดมินก็สิหานำหาข่าวดีๆมาให้ล่ะครับเนาะเอา อย่าพลาดเด็ดขาดครับอ่าเลขออกสามเก้าห้าครับกับอ่า หนึ่งห้าเนาะครับเนาะ ตามนั้นได้ครับเด้อกับเขาหลายสำนักอยู่ครับสามสี่สำนักนะครับที่แอดมิน อย่าลืมครับวันที่สิบเก้า แอดมินที่ไปร่วม อ่าแห่ปูซี่ปะขาวจากวัดจุมศรี ไปวัดกุดแห่ครับอ่า อย่าลืมติดตามไว้ครับแอดมินอาจจะมีข่าวสารดีๆมาให้รับชมรับฟังนะครับเด้อ เพิ่นให้งวดแรกว่าหันเก้าหาเต็มๆเลยครับเด้ออ่า เก้าหาตัวเดียวโดดๆครับให้เต็มๆอ่าเพิ่นไปขอภูมิขอเปิดภูมิ ปูอยู่วัดจุมศรีเพิ่นเพิ่นสิย้ายไปครับเพิ่นสิมีวิธีการแห่ไปอ่า ก็ติดตามไว้ครับมีข่าวมีงานอีหยังก็ติดตามไปเรื่อยๆครับแอดมินสินำเสนอให้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ อ้าวแอดมินสิตามต่อเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญ หรือว่ามีโชคมีหมานอยากร่วมทำบุญนำอาจารย์ต่างๆหรือว่าสำนักต่างๆที่มีโชคมีไส้นำกะ ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับแอดมินที่เป็นสะพานบุญให้ครับ ครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ